ำ ยูทูบ อันนี้ต้มหรือนึ่งอ่ะ
นึ่ง
อ๋อ ปูนึ่ง กิโลละสี่ร้อยห้าสิบ แกะพร้อม
ไปเที่ยวฝรั่งก็ชอบไปทางนู้นนะทางเกาะ
ที่แกะ ใช้มีด
ไปนี่
ไอเรานี่ โอ้โห ปากกัดเลย ไม่รู้ อ่า อันนี้แกะเนื้อ อ๋อ มันก็มีกระดองนิดเดียวเองนี่เนาะ
ใช่
คนชำนาญกับคนไม่ชำนาญเป็นธรรมดา พอแกะ แกะปูพี่น้องดูไว้เด้อ ใครจะแกะปู ดู เราไม่รู้ล่อปากแทะอย่างเดียว
มันมีร่องมีดจิ้มไปในร่อง
อ๋อร่องที่แกะเอามีด
จิ้มไปใน
แคะตรงที่ อ่า ตรงติ ตรงขามันน่ะเนาะ
ขามัน
อ๋อ
แล้วก็ลอก
เออ เพิ่งรู้ ไปร้านอาหารเขาก็ไม่มีมีดให้เราหรอก
ใช่
มาเป็นตัวก็เป็นตัวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาที่หนีบมาให้เราอะ
มาเป็นตัว
เราก็
หนีบกล้ามไหม
มันหนีบแค่กล้ามเนาะ มันไม่ได้
ใช่
ไอ้เนี้ย
ตัวเราก็ต้องกัดเอาเอง
เออใช่ นี่ถ้าไม่แกะให้ฉันก็นั่ง กินทิ้งกินขว้างกันแล้ว
เมื่อไหร่จะ ใช่เมื่อไหร่จะได้กินหมด
เออ บางทีอยากกินปูนะ นั่งท้อใจนะ ไม่ค่อยกล้าซื้อกินนะ เพราะว่า กินแล้วมันแกะยากไง
มันแกะยาก
โอ้ ได้ตั้งหลายตัวเลย ได้เยอะเลย อันนี้เป็นมัดมัดสองถุงเหรอ
ค่ะนะ
อ๋อ ถุงนี่ครึ่งโลหรือกิโล
เอ่อถ้าสดๆก็อยู่ที่แปดขีดเก้าขีดประมาณนี้
ถุงหนึ่งเหรอ
ใช่ ถ้านึ่งแล้วก็เหลือประมาณสัก หกเจ็ดขีด
อันนี้คือถ้าเขาซื้อ ก็เป็นคู่คู่แพ็คคู่อ๋อถุงสองถุงสี่ร้อยห้าสิบ
เป็นชุดคู่ คู่สี่ร้อย
แกะพร้อม
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ถ้าเป็นปูไข่ถึงจะสี่ร้อย
อ๋อ ถ้าปูไข่สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าปูไม่ไข่สี่ร้อย
จ้ะ
ถ้วน แกะพร้อม น้ำจิ้มพร้อม ดูเขาเตาะ ไอ้ก้าม ปึ๊บ ต้น โอ้โห ฟันโป๊ะเขาไม่มีขาดครึ่งเรานี่ครึ่งหมด
<laughs> ขาฟันเขาก็ขาด
เออ เมื่อก่อนเป็นเด็กชอบกินปูนา
อ๋อ
ต้มนะ อืม